ในทุกๆหยดแห่งความเผ็ดซาบซ่าน มีเรื่องราวหลายทศวรรษ เป็นความอร่อยกลมกล่อม เผ็ดร้อนที่สุดของซอสพริก ซอสพริกมังกรไฟ โดยการคัดสรรคุณภาพวัตถุดิบชั้นเลิศ จากพริก 4 สายพันธุ์ได้แก่ พริกขี้หนูสวน พริกจินดาแดง พริกแห้งหัวเรือ และพริกชี้ฟ้ารมควันด้วยไม้ฮิคคอรี ที่ใช้กระบวนการรมควันนาน 6-8 ชั่วโมง เพื่อให้ได้พริกที่หอมละมุน ผสมผสานกับสมุนไพรเครื่องเทศกว่า 10 ชนิด เพิ่มรสชาติอูมามิจากกลูตาเมตกรดอะมิโนธรรมชาติที่จะช่วยเพิ่มรสชาติให้อร่อยและกลมกล่อมมากขึ้น ด้วยกรรมวิธีหมักเพียวเร่สูตรเฉพาะ ผักผลไม้ปรุงสุกบดละเอียดจนเนื้อเนียน เข้มข้น หมักร่วมกับพริกและเครื่องเทศนานกว่า 12 เดือน ให้กลูตาเมตรสชาติอูมามิ กลมกล่อมเผ็ดร้อนไม่เหมือนใคร ซอสพริกมังกรไฟยังใส่ใจในสุขภาพ โดยการผลิตซอสพริกอย่างแท้จริง ไม่มีน้ำตาลและไซรัป ให้ความหวานจากผลหล่อฮังก๊วย ที่ได้รับการรับรองจากสำนักงานอาหารและยาในสหรัฐอเมริกา ว่าปลอดภัยสูงสุด และเหมาะกับผู้บริโภคเป็น Natural Sweetener ทำให้ซอสพริกของเราแตกต่างจากซอสพริกทั่วไปที่มีน้ำตาลสูง 15-20% นอกจากนี้เรายังเป็นสูตรลดโซเดียม ใช้ดอกเกลือที่มีความเค็มต่ำ หอม บริสุทธิ์ แร่ธาตุสูง เป็นอีกหนึ่งวัตถุดิบชั้นดีที่ซอสพริกมังกรไฟเลือกใช้ ทำให้ซอสพริกมังกรไฟสามารถลดโซเดียมได้มากกว่าแบรนด์อื่น ๆ ที่มีเกลือสูงถึง 7-12%และวัตถุดิบที่ขาดไม่ได้ น้ำส้มสายชูหมักธรรมชาติที่ไม่ผ่านความร้อนทำให้มีจุลินทรีย์มีชีวิต เป็นประโยชน์ต่อร่างกายจากโปรไบโอติก ที่จะช่วยรักษาสมดุลในระบบย่อยอาหาร เร่งการเผาผลาญและให้รสชาติที่เปรี้ยวอมหวานต่างจากแบรนด์ทั่วไป ที่ใช้ความเปรี้ยวจากกรดอะซิตริกที่มีราคาถูก นั่นทำให้ซอสพริกมังกรไฟมีรสชาติที่กลมกล่อมกว่า พร้อมให้คุณลิ้มรสชาติความอร่อยของซอสพริกแท้ๆสัมผัสความเผ็ดร้อน เข้มข้นหอมกลิ่นสมุนไพร ไม่ใส่วัตถุกันเสีย ไม่ใส่สี ไม่ใส่ผงชูรส และสารเคมีปรุงแต่งทุกชนิด Buon Appetito ซอสพริกมังกรไฟ